สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าแม้วก็พาออกเดินอีกแล้วนะคะ เดินเลาะฝั่งตรงข้ามซิตาเดลนะคะ จะให้ดูนี่คือโรงแรมนะคะ โรงแรมนะคะ อยู่ตรงเชิงซิตาเดลนะคะ แล้วก็ถัดโรงแรมไปก็จะเป็นคาสิโนนะคะ นั่นที่มี สีเหลืองๆหลังคาที่สี่จุดนั่นนะคะ สีเหลืองๆนะคะ ตรงนี้คือเขาจะเปิด เป็นอิสระนะคะ เสรีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็จะมีโรงแรมในนั้นเป็นรีสอร์ทนะคะ โรงแรมและรีสอร์ทของซิตาเดลเขาจะไว้บริการ แต่ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะคะ แล้วก็เลยลงไปตรงนู้นตรงนู้นก็จะเป็นที่พักอาศัยนะคะ เป็นอพาร์ตมองหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ถ้าริมน้ำอย่างนี้ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ แม้แต่หลังป้าแม้วอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็เป็นสำนักงานเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือ เชิงซิตาเดลอีกรอบหนึ่ง และตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ที่จอดเรือนะคะ ท่าเรือ เรือตรงนี้นี่ เป็นที่เช่านะคะ เป็นที่เช่าให้ขับขี่ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นระยะไม่ไกลเท่าไหร่ คุณสามารถมาเช่าได้ โดยที่คุณไม่ต้องมีใบขับขี่นะคะ เห็นเขาว่างั้นเนาะ คือไม่ไปไกลนะคะ อาจจะเป็นรอบๆเมืองนี้นะคะ นี่ก็คือที่จอดเรือ อันนี้ก็คือเชิงดอย นะคะ ป้าแม้วชอบมาเดินนะคะ เดิน แต่ตอนนี้แดดมันจะบังเราอาศัยตึกนะคะ อาศัยที่พัก ที่ตึกนะคะ นี่คือ สงบด้วยธรรมชาติ นะคะ แล้วก็จะมี มาเจอ โอ้โห ดอกไม้ สีเหลืองเลยนะคะ ต้นไม้นี่สูงมาก นะคะกำลังออกดอก สีเหลืองนะคะ นี่คนจูงหมาแมว คนจูงหมานะคะ คนแก่ก็จะเดินออกกำลังกาย และที่นี่คือ ใหญ่ย่า สวยนะคะ สวย สวยมากๆนะคะ นี่คือต้นไม้ ต้นไม้มันออกดอกสีเหลืองนะคะ แต่ก็จะสวยแต่ มันทำให้แพ้อากาศค่ะ แพ้เกสรค่ะ จะคันหน้าแล้วก็เริ่มมีอาการแล้วด้วย เริ่มมีอาการนะคะ เริ่มมีอาการแพ้ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบทั้งตาทั้งจมูกนะคะ ทั้งตาทั้งจมูกเลย แล้วข้างทางที่ข้างบนนะคะ ที่มีขอบกั้นตรงนั้นจะเป็นคล้ายฟุตบาทให้คนเดินนะคะ แล้วทีนี้ มันจะมี แหล่งภักษาหารของป้าแม้วคือ ทั้งสะเดาทั้งตำลึงทั้งเถาออฟนะคะ เก็บได้เลยมันสูงนะคะมันปลอดภัยนี่คือ เห็นไหมคะดอกไม้ ให้ดูใกล้ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือดอกไม้ แต่เขาจะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ไม้ยืนต้น อายุยืนน่ะต้นไม้เนี่ยคือเขา ลำต้นเขาใหญ่ พอใบไม่ร่วงเขาก็จะร่วง นะคะ ถึงหน้าเขาก็จะออกดอกมา แล้วก็ทำให้เราแพ้เกสรเขา นี่นะคะนี่คือที่พักอาศัยนะคะที่พักอาศัย ของชาวบ้านหลบคนนะคะหลบคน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 นะคะหลบคน ทั้งคนทั้ง สัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ก็คือที่พักอาศัยทั้งแถบเลย แล้ววันอาทิตย์เขาก็จะมีตลาดนัดคลองถมอยู่ตรงนี้นะคะนี่ต้นไม้ ต้นไม้ นี่คือ คงคล้ายประดู่บ้านเรานะคะ อายุเขาก็คงมากโขอ่ะ เขาก็ตอนนะคะเนี่ยเขาตอน เพราะว่าเขาก็ต้องป้องกันเนาะ ต้อง security นี่นะคะอันนั้นก็คือสะเดาทั้งแถบเลยนะคะมีเป็นสิบๆเลยเป็นพุ่มเห็นไหมคะสะเดาแล้วก็ ขอบรั้วที่เป็น เหล็กตรงนี้นะคะที่กั้นเป็นเหล็กเนี่ย ทั้งสายเลย มันจะมี เถาตำลึงนะคะแล้วก็เถาไม้ฮอป คนเอเชียก็จะมาเก็บนะคะ แต่เถาตำลึงมันไม่มีแค่ที่นี่ทีเดียวมันมีทั้ง ทั่วเมืองนะคะนี่คือ ท่าเรือเนาะ ท่าเรือ นานไปแล้วโอลิมเปีย โอลิมเปียไปแล้วนะคะ ไปแล้วจะไปทอดสมอที่ดีน่องหรือเปล่าแล้วก็อาจจะต่อไปฝรั่งเศสนะคะ นั่นดามิโอครัวเซีย ครัวเซีย ไม่อยากพูดเลย ออกเสียงยาก จะชินกับภาษาอังกฤษมากกว่าถ้าภาษาอังกฤษนี่อ่านออกได้ชัดเจนอยู่แต่มันจะเพี้ยนนะคะอันนี้ก็คือ ซิตาเดนอันนี้ คาสิโน โรงแรม คาสิโนและรีสอร์ทนะคะ ภัตตาคารจีนก็จะอยู่ตรงโน้นตรงเชิงดอยแล้วก็จะมีป๊อกเต้ไทยนะคะสตรีทฟู้ดด้วยนะคะ จะอยู่ตรงข้างขวามือตรงสะพานเนี่ยนะคะจะมี ป๊อกเต้ Porte หรือ gate take away take away แล้วก็ street food พร้อมเลย ตรงนั้นถ้าเข้าไปแล้ว แล้วก็มีอาหารอิตาลีด้วย อาหารยุโรปด้วยนะคะ เรือไปแล้ว เรือไปฝรั่งเศสแล้วนะคะ เรือลำที่เป็นภัตตาคารนะคะเขาก็จะไปแล้ว นู่นนะคะนู่นเลย อันนี้คือจุดมีทุกอย่างเลยนะคะ ตรงเนี้ย น่าจะเป็นอะไรเนี่ย Easy Lake Capitainerie de Namur นะคะ น่าจะเป็นน้ำไฟอะไรทุกอย่าง electric ของคนที่ใช้เรือนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะคะว่าคืออะไร เขาจะเขียนไว้ 1 2 3 4 5 มีหมายเลขติดให้จนถึง 6 มันน่าจะเป็นบ้านหรือว่าออฟฟิศหรือว่าเป็นเรือที่ว่าตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมาก โอ้ย ไม่ทันเรือยาว ไม่ทันเรือยาวแล้ว นั่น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 เรือยาว เรือยาว เรือสินค้านะคะ อย่างนี้บางทีเขาก็จะบรรทุกพวกสิ่งก่อสร้างนะคะ มันถ้าเราใช้รถมันก็จะเปลืองเนาะเขาก็จะหันมาใช้วิธีนี้แล้วมันประหยัดค่าขนส่งนะคะ จะไปที่อัมสเตอร์ดัมนะเนี่ย จะไปทะเลหรือว่าจะออกไปที่อื่นจะไปเราไม่รู้ว่าจุดหมายเขาอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะไปถึงอัมสเตอร์ดัมได้นะคะนั่นเลยเรือนะคะ แล้วแม่น้ำเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่คล้ายๆ กับเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คล้ายๆคล้ายๆเขื่อนคล้ายๆ ที่ว่าเขากั้นน้ำไว้แล้วปรับระดับให้เรือสัญจรไปมาทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งสองฝั่งเขาจะปรับระดับน้ำวันหลังจะไปถ่ายให้ดูนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีในที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ